Still I wonder what could have been if you'd have given me one more try.
Hello there, Sadwadka. My name is Christy Sincera Hudson, and I am asking anybody who may be watching this video to please help me find my birth mother. This is one of the only pictures that I have of her. I was born on December 1st, 1973 in Ubon Ratchathani. This is one of the very first pictures that was ever taken of me. And this is a copy of my original Thai birth certificate. I was adopted by a family from Moore, Oklahoma. They were in the military and stationed at Andersen Air Force Base in Guam at the time that I was adopted. This is a picture of me leaving the Thai airport with them. The story of my adoption is a truly unbelievable, amazing story of two women who loved me tremendously. One who went through the painstaking process of giving me away, and the other woman who went through unbelievable obstacles to try and find me.
ไปเหลืออีก40 กิโลถึงเป้าหมายนะครับ เหลืออีก40 กิโลถึงเป้าหมายที่เราจะไปตามหานะฮะ ชิกซอ ยายคนนี้อาจจะรู้จักคนชื่อเล็ก นะครับ เดี๋ยวเรา ลองไป search Google เลยทีมงาน ไปเดี๋ยวทีมงานเปิด Google Map ไปเลยนะไปบ้านเลขที่ที่เราเช็คได้ที่ว่า101เนี่ย/2ตำบล ถนนพลแทนนะ ตำบลปทุมอำเภอในเมือง ใช่ไหมอำเภอในเมืองหรืออำเภอเมืองเนี่ย อำเภอเมือง search ไปเลย เขาว่ามีคนอยู่ที่นั่นหนึ่งคนที่เคยเฝ้าที่นี่อยู่มานานมาก เดี๋ยวเราไปเลยนะครับไปกันเลยไปกันเลย ช่วยติดตามกันหน่อยนะครับ เหลืออีก40 กิโลถึงเป้าหมายนะครับเป๊ะๆเลย แล้วก็ไปวัดเอานะว่ามีชิกซอหรือเปล่าก็ภาวนาขอให้มีชิกซอหานางเล็กนะครับให้เจอ นางเล็กสินสาระนะฮะถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็อายุประมาณ 63-64 ปีนะฮะ เพราะตอนที่เขายกลูกให้ชาวสหรัฐอเมริกาไปนะตอนนั้นเขาอายุ 20 นี่ก็ล่วงเลยมาประมาณนะฮะประมาณ40 กว่าปี นะ ก็ช่วยลุ้นๆกันหน่อย ขอภาวนาขอให้ เขายังมีชีวิตอยู่นะครับ ลุ้นๆกันหน่อยนะครับช่วยลุ้นกันหน่อยช่วยเชียร์ลุงแอ๊บด้วย
ในใจลึกๆลุงแอ๊บ มองว่ายังไงมั้งครับเคสนี้น่าจะยังไงมั้ง
ก็ ไม่เคยอะไรที่มาถึงมือลุงแอ๊บเนี่ยไม่เคยง่ายสักอย่าง นะฮะ แต่ก็ภาวนาแต่ขอให้ยังมีจิ๊กซอว์ต่อไปได้แล้วกันนะครับ ไม่เคยไปถึงได้เจอเลยไม่มี แต่วันนี้นะฮะก็จะรู้ผล 50-50 ฮะวัดดวง
ที่เราจะไปนี่มันคือที่ไหนนะ
อยู่อำเภอเมืองในบ้านเลขที่เก่าที่นางเล็กเนี่ยแม่ของ เด็กที่สหรัฐเนี่ยฮะเขาเคย เช่าบ้านอยู่ที่นี่นะฮะที่ทีมงานตรวจสอบข้อมูลมาได้ เขาเคยเป็นเช่าบ้านอยู่ที่นี่แล้วเขาก็เอาลูกไป ให้สถานเลี้ยงเด็กที่ เดชอุดมแต่คนนี้คนที่เขาส่งมอบ ให้ชาวต่างชาติไปเนี่ยส่งมอบเด็กให้ชาวต่างชาติไปเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเขาเสียชีวิตไปปี2 ปีที่แล้วเอง เขาชื่อนายโยธีนะฮะก็ตรวจสอบมาก็เสียชีวิตไปแล้วเราก็เลยต้องมาที่บ้านเช่า หลังนี้เมื่อ40 กว่าปีที่แล้วนางเล็กอยู่ที่นี่ แต่ ถ้า เราดวงดี ยายที่ดูแลบ้านนี้ก็อาจจะรู้เบาะแสของนางเล็ก มันขึ้นอยู่กับจังหวะขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับ ก็พยายามแอปก่อนออกจากบ้านที่กรุงเทพมาเมื่อเช้าเนี่ยก็พยายามสวดมนต์ไหว้พระนะฮะขอให้ ลูกกับแม่เขาเจอกันด้วยเถอะนะครับ แค่นี้จริงๆแล้วมันก็ได้มีชัยไปกว่าครึ่งนะได้ 51% นะ เพราะปกติเนี่ย เราตรวจสอบไปหน้างานสมัยก่อนที่ทำนะฮะไปหน้างานเนี่ยแล้วมันต้องไปตามหาหน้างานที่เช็คมาก่อนเลยว่า บ้านเลขที่เนี้ย ที่ คุณเล็กเคยอยู่เนี่ยนางเล็กเคยอยู่เนี่ย ยังมีตัวตนอยู่ไหมสรุปว่ามีตัวตนอยู่แล้วก็มีคนอยู่ที่บ้านเลขที่นี้ด้วยแต่ไม่รู้คนคนนี้ เขาบอกว่าอยู่มานานมากจนอายุประมาณสัก มีอายุแล้วแก่แล้วอะ อาจจะรู้จักนางเล็กที่เราจะตามหานะครับ
อ๋อเมื่อก่อนที่ต้องไปหาพนักงานเพราะว่ามันติดต่อกันสื่อสารหรือข้อมูล
มันก็ต้องแล้วแต่แล้วแต่ความทันสมัยของคนของทีมงานเดี๋ยวนี้มันมีทั้งหมดทั้ง YouTube ทั้ง Google ทั้ง Google Map อะไรมันมีหมดนะฮะมันทุกอย่าง เข้าไปดูตรวจสอบ ค่อนข้างจะง่ายแต่เวลาถึงตัวคนจริงๆเนี่ยมันก็ยากนะฮะ แต่ถ้ามาหน้างานเนี่ย ถ้าเกิดปาฏิหาริย์เนี่ยมันเขาอาจจะรู้จักเลย ใช่ไหมฮะถ้า ไม่ปาฏิหาริย์เนี่ยก็ขอให้มีจิ๊กซอว์ต่อนะฮะ เพราะน้องคริสตี้เนี่ย ก็ จะได้เจอแม่สักทีหนึ่ง เจอไม่เจอก็ท่านผู้ชมนะแฟนคลับลุงแอ๊บนี่ไปลุ้นกัน นะครับ น้องคริสตี้เนี่ยที่จะตามหาแม่เล็กเนี่ยนะครับ เขาเคยมาให้เพื่อนเขาในประเทศไทยเนี่ยมาตามหาแล้ว แต่เขาตามหาไม่เจอเขาก็เลยบอกทีมงานมาว่าเขาเคยตามอย่างเงี้ยแต่ไม่เจอเพราะเราไม่ทราบเขาลงพื้นที่เปล่า เราและทีมงานเนี่ยก็ลุงแอ๊บกับทีมงานก็ประชุมกันหลายรอบอะว่าจะเอายังไงดีว่ามีโอกาสไหมอันนี้ก็ทีมงานก็บอกแล้วเดี๋ยวลอง search ดูใน Google Map มาดูบ้านเลขที่อะไรพวกนี้ สรุปว่ามันยังมีตัวตนอยู่นะฮะแล้วคนที่ ทนเก่าๆที่อยู่ในเหตุการณ์เนี้ยก็ล้มหายตายจากไปเกือบหมดแล้วแต่ยังมีอยู่ที่หนึ่งเนี่ยที่บ้านเช่าของนางเล็กเนี่ย เราต้องไปดูว่าจะมีจิ๊กซอว์ต่อหรือเปล่าค่อนข้างจะยากอยู่เหมือนกันแต่ถ้ามีจิ๊กซอว์ต่อเนี่ยยังไงน้องไม่เจอแม่ยังไงต้องเจอญาติยังไงเดี๋ยวมันต้องมีนะฮะก็ช่วยลุ้นกันหน่อยเพราะงานนี้มันสาหัสสากรรจ์ของแอปเหมือนกันเพราะ เข้าใจป่ะไปหน้างานแล้วเนี่ยบางทีมันเห็นหมดตอนไม่ไปหน้างานวิเคราะห์กันไม่ได้นะฮะต้องไปดูว่าจิ๊กซอว์ตัวต่อของเราเนี่ย คือคนยาที่เฝ้าบ้านอยู่เนี่ย จะมีข้อมูลของนางเล็กหรือเปล่านะฮะแต่ภาวนาให้มีนะฮะถ้ามีเราก็ จะให้แม่ลูกเขาเจอกันนะครับ ตอนนี้ ทีมงานนะฮะ ก็มาถึง บ้านเลขที่ในสูติบัตรนะฮะที่น้องมิตตี้เกิดนะครับ ก็บ้านนางเล็กก็อยู่ที่หลังเนี้ยแต่ที่ทราบข่าวมาก็ต้องไปตรงนู้นนะฮะถึงเป้าหมายแล้วนะครับ นี่บ้านเลขที่นี้ถูกไหม
บ้านเลขที่441ครับตรงนี้
ตรงนี้101/2
ไม่ใช่ครับ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อ่ะ
แต่ที่ดินเนี้ยแปลงเนี้ยใช่ไหม
ที่นี้ก็เป็นแบ่งไว้ให้เช่าครับตรงนี้
นี่ก็เห็น
ไม่ใช่คนนี้ครับ
60 กว่าชื่อเล็ก
นี่ครับ
ป้าครับพอจำได้ไหม
ไม่ได้ครับ
นี่มันเลขที่เท่าไหร่นะ
441ครับ
แล้วผมจะมาบ้านเลขที่
ไม่ถูกบ้านแล้วครับหลังนั้น
101/2
ครับ ไม่ใช่แล้วครับ
นี่ถนนพลแพนนะ
ครับบนแผนครับ
อ๋อพลแพนนะ
แต่ ที่ดินแปลงนี้ไม่ใช่101
ไม่ใช่ครับนี่441ครับ
เขาแบ่งใช่ไหม
ใช่ครับแปลงเช่า
เป็นเลขที่นี้นานหรือยังพี่
นานแล้วครับนานนานนานตั้งแต่สร้างใหม่เปิดใหม่
ผมถนนพลแพน
ครับถนนพลแพน
อ่ะแล้วคุ้นไหมฮะ101/2
ไม่คุ้นเลยครับ
เนี่ยมันมีอยู่นี่ไง
ครับครับ ชื่อก็ไม่ใช่เด็กหญิงเลยครับหรือว่าอะไรนี่คุณ
อันนี้เด็กหญิงแม่เขายกให้ฝรั่งไปต่างประเทศ แม่เขาชื่อนางเล็ก
ครับ
นางเล็กสิน
สินสาระ
ตาละ
ครับ
มีคุณบ้านนามสกุลสินตาละ
ไม่คุ้นครับ
แล้วตรงนี้เป็นบ้านเช่าไหม
เป็นบ้านเช่าครับเมื่อก่อนที่ ผุพังหมดแล้วครับ
อ๋อเมื่อก่อนมีคนเช่าเยอะไหม
ครับมีคนเช่า
อันนี้คือ
ตั้งแต่สมัยฝรั่งมาทำสนามบิน
ใช่ไหม อุ้ยแล้วเม
ลองให้ป้าดูรูปหน่อยได้ไหมื่
อ40 กว่าปีที่แล้วแล้ว พี่อายุเท่าไหร่ตอนนั้น
กับในคนในรูปเนี่ยเขาอายุเท่ากัน
49 ครับ 49
โอ้ตอนนั้นเด็กอะดิ
ครับ
ขอคุยป้านะ
ได้ครับได้ครับมาเลยครับ
คุณป้าสวัสดีครับ พอดีผมมาตามหาคน มีเด็กผู้หญิง ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาจะตามหาแม่เขาที่เนี่ยแล้วผู้หญิงคนนี้ชื่อมิตตี้
เออ
มิตตี้ใช่ไหม อะไรนะ
คริสตี้
เนี่ยแม่เขาชื่อนางเล็ก สินสาระ เคยอยู่บ้านเลขที่ว่าบ้านเช่าที่ว่า101/2เคยคุณไหมป้าคุณไหมคนนี้
กดมาแม่เคยเห็นบ่
แล้วตอนหลังเขา
เคยเห็นบ่เคยเห็นบ่คน
เนี่ยคนนี้
บ่เห็นหน้าครับ
อ๋อมองไม่เห็นแล้วหรอป้า
ครับสายตาไม่ค่อยดีครับ
แล้วป้าเมื่อก่อนเขายกลูกให้ฝรั่งไปที่เดชอุดมอ่ะที่ตรงนั้นเขาจะมีศูนย์อยู่
ค่ะ
ใช่ไหมป้าคุณไหม ที่เดชอุดมเขาจะมีศูนย์อยู่ศูนย์เลี้ยงเด็กเนี่ย
ครับ
บ่เคยไปหาแถวนั้น
เคยไปไหม
<laughs> อยู่แต่บ้าน จ้ะ
แล้วมีคนเก่าเก่ารุ่นน้องๆป้าอยู่แถวนี้ไหม
อยู่มานี่30 กว่าปีแล้วค่ะ
รุ่นน้อง รุ่นน้องแม่ก็อยู่ที่บ้านนนหมอยครับจังหวัดร้อยเอ็ด
เหรอ มีคนอายุประมาณสัก60กว่ายังอยู่บ้านหลังนี้บ้างไหม
ไม่มีครับที่หลังนี้ไม่มี
เขามาหลายครับบ่ฮะ
พอดีลูกสาวเขาอยู่ต่างประเทศนะเขาจะตามหาแม่
อืม
อืม
เขาบอกว่าแม่ชื่อนางเล็ก สินสาระ
อืม
แล้วลูกเขาเนี่ยเมื่อก่อนนางเล็กนะตอนนั้นอายุ20ยกลูกสาวเนี่ยให้ชาวต่างชาติไปแต่ตอนนี้ลูกสาวเขาอายุ40กว่าแล้วเขาจะมาตามหาแม่ในประเทศไทย
ครับ ครับ
อืม
ซึ่งเช็คมาได้เนี่ยแม่เขาเคยอยู่บ้านเลขที่เนี้ย
อืม
101/2ถนนพลแพนเนี่ย
ถนนคนแพน
แล้วเมื่อก่อนเป็นบ้านเลขที่101/2ไหม
แม่นบ่พ่อ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
หืม
441ครับตลอดเลยตั้งแต่เปิดเป็นบ้านมา
เหรอ เอ๊ะ แล้วทีมงานมาได้ยังไง
ใน Google มันขึ้นตรงนี้เลยเป็นอู่รถเนี่ย
เหรอ เพราะแถวนี้เมื่อก่อนมีฝรั่งเช่าเหรอ
ค่ะ
ครับ
โอ้แล้วแหมเสียดายนะป้าเขาจำมองไม่เคยเห็นแล้วนะ
ถ้ามองไม่เห็น
ป้ามองไม่เห็นแล้วก็ไม่เป็นไรนะ ถือว่าเรามาย่านเนี้ยแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ วันนี้ป้ามองไม่เห็นนะนี่ชื่อนางเล็กป้าไม่รู้เลยเหรอเนี่ยไม่เห็นเลย
เออ
ตอนนี้ถ้าอยู่อายุ60กว่า
อืม
คุ้นไหม ป้าดูที เขาไปมอบเด็กที่ศูนย์ ที่เดชอุดม
อืม
ตอนนี้ป้าอายุเท่าไหร่แล้ว
ปัจจุบันนี้ป้าอายุเท่าไหร่ครับ
73ครับ
อ๋อป้า73ไม่เป็นไร วันนี้ป้านวลน้อยจำไม่ได้ เพราะเราไม่รู้ว่าจะตรงกับบ้านเลขที่เปล่าที่เช็
บ้านหาหลังเต็มหมดค่ะ
ค Google Map มาเราไม่แน่ใจนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า วันนี้ก็เย็นละจะ6 โมงแล้วพรุ่งนี้เช้าเราไปที่ทำการไปรษณีย์แล้วถามหาบ้านเลขที่101/2กันใหม่นะ พรุ่งนี้ลุยต่อนะครับเชียร์กันหน่อยนะครับ เมื่อก่อนช่วงนี้มันมีฝรั่งไหม
อืมข้างหลังค่ะ
เนี่ย รบกวนหลบหน่อยผมสอบถามหน่อย พี่เคยเห็นคนคนนี้ไหม ชื่อเล็ก เมื่อสมัยเมื่อ40 กว่าปีที่แล้วเขาเคยยกลูกให้ฝรั่งไป
อืม
แล้วก็ปัจจุบันนี้ลูกเขาอยู่ต่างประเทศจะมาตามหาแม่
ไม่ใช่เขาเสียชีวิตแล้วเหรอ
ชื่อนางเล็กสินตาระนะ
ใช่
เหรอ
ตั้งนานใช่
ฮะ
ตั้งนานแล้วนะ
เสียไปนานแล้วเหรอ
ไม่แน่ใจนะแต่ว่าเคยได้ยิน
คุณคุณหน้าไหม
ใช่ แต่ว่า
ชื่อเล็กเลย
ใช่แต่ว่าแกเสียไปนานแล้วนะ
เป็นคนไทยเหรอ
คนไทย
อยู่ที่ไหนคะ
ญาติก็อยู่นี่ไหมมีญาติไหมแถว
ไม่มีไม่มีไม่มีแกเป็นเมียฝรั่งหรือเปล่าแกเป็นเมียฝรั่งแล้วที่ช่วงที่เป็นที่ตรงนี้สนามบินอ่ะมันบูมบูมอ่ะที่เป็น
อ๋อ อ๋อ
ต่างชาติอ่ะเออแต่นานแล้วแต่แกไม่ปรากฏตั้งนานแล้ว
อ๋อเขาลือกันหรือว่าเสียชีวิต
ใช่ได้ยินแต่เขาพูดกันแต่แค่เช่ามันจะเป็นบังกะโลเป็นแฟลตของฝรั่งที่เป็นพวก
อ๋อในบ้านในรั้วนี่หรือเปล่าหรือข้างๆนู้น
มันจะเป็นแต่ก่อนมันไม่เป็นแบบนี้นะมันเป็นบ้านเช่าของฝรั่งอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วอยู่ในแคมป์อ่ะมันจะมีในแคมป์มันเป็นแต่ก่อนมันไม่ได้เจริญแบบนี้มันเป็น
อ๋อตอนนี้เคยเห็นหน้าด้วย
เคยเห็นแต่ว่าในนานแล้ว
สนิทกันไหม
ไม่ค่ะเคยผ่านเคยเห็น
อ๋อว่าเขาอยู่เป็นมีฝรั่งอยู่ที่นี่
ใช่
นี่
แต่นานแล้วนะ
อ๋อเราก็ไม่รู้จักชื่อแต่รู้หน้าเลย
รู้แต่ไม่รู้จักชื่อเขาหรอก
แล้วมันมีกลุ่มพวกเขาอยู่ไหมมาตอนนี้
โอ้ยตั้งแต่โน่นก็หายไปตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัยฝรั่งที่อุบลมีอันนั้นนานๆอ่ะ
อืม
ที่ฝรั่งมาน่ะ
คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
อันนี้65ค่ะ
รุ่นเดียวคนนี้นี่63 64ใช่ไหมคนนี้
เออ
ใช่ไหม
ใช่แต่แกก็แกจะไปตั้งนานแล้วแกแต่ไม่รู้ว่าแกไปไหนนะแต่ไม่เห็นแกนานแล้ว
อ๋อ เนี่ย ลูกสาวแกคนนี้ตอนเด็กๆอ่ะ
อืม
เขายกให้ฝรั่งไป
เคยเห็นหน้าไหมคะ
เคยเห็นหน้าเด็กคนนี้ไหมเมื่อสมัยก่อนเมื่อ40 กว่าปีที่แล้ว คุ้นไหม
คุ้นอยู่แต่ว่าไม่รู้มันไปไหนแต่ว่าแม่ก็
เนี่ย เด็กตอนนี้ไปอยู่สหรัฐ
เหรอ
แม่เขายกให้คนสหรัฐไปที่
เออ
ไปยกที่เดชอุดม
อืม
ที่อำเภอเดชอุดม
บ้านพี่อยู่ตรงไหนคะบ้านพี่
อืม อยู่แถว AIS อ่ะ
อ๋ออยู่ในซอยนี้เลย
อ๋อนี่ แต่นี่ คิดว่าใช่เลยแต่หายไปนานมากแล้ว
หายไปนานแล้ว
ไม่รู้เสียชีวิตหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าเสียชีวิตไหมแต่ไปนานแล้ว ต้องไปทุกคนที่อำเภอเดชใช่ไหมบ้านเขาอยู่อำเภอเดชใช่ไหม
บ้านเขาอยู่อำเภอเนี้ยเขาเป็นคนไทยเป็นคนไทยเหรอ
อยู่อำเภอเมือง อำเภอ อยู่อำเภอเมืองนี่บ่
ที่นี่บ้านเขาใช้บ้านเช่านี่ไง
บ้านออกจากก่อนมันเป็นแฟลต
อ๋อนี่เขา
ต้องไปค้นที่อำเภอนะ
อ๋อเคยตรวจสอบแล้วไม่ขึ้นไง
อืมไม่ขึ้นก็
เขาเป็นคนไทยเหรอเนี่ยไม่ใช่แต่คนต่างประเทศไม่ใช่คนลาวไม่ใช่คนอะไรนะ
นะ เขาเป็น คนไทยแต่ไม่ใช่
คนไทยเคยคุยกับเขาไหม
ไม่ไม่รู้หน้า
อ๋อแต่เคยเห็น
อืมแต่รู้เห็นตอนฝรั่งบูมบูมตอนจังหวัดอุบลมีฝรั่งมีอันนี้มาจากต่างประเทศอ่ะแน่ใจนะ ไม่แน่ใจว่าเขาจะไป แต่มันตั้ง60 ปีแล้วนะ
แต่เคยเห็นหน้าใช่ไหม
เคยเห็นแต่คลับคล้ายครับ
อ๋อเคยเห็นอยู่ที่นี่เลยว่างั้นเถอะคนนี้
เคยเห็นนั่นแหละแต่ว่ามันจะมีแคมป์อยู่ตรงหน้า08มันจะเป็นแคมป์ของเมียฝรั่งอ่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้มีใครในกลุ่มที่
ไม่
มาเช่าบ้านอยู่หลงอยู่สักคนสองคนไหม
มีเลยป่านนี้ก็
เราคิดว่า
ตายล้มหายตายจากไปหมด
ป้านวลนะป้านวลจะรู้จักไหม
นวลไหน
ป้านวลที่ว่าทำงานอยู่กรมที่ดินที่ป้าบอกว่าป้านวลเขาเคยเช่าอยู่ที่นี่
อู้ตั้งนานแล้วไม่แน่ใจนะอย่างมเข็มในมหาสมุทรอ่ะ
เหรอ
เพราะว่ามันต้อง60 ปีแล้วตั้งแต่แก ถ้าเป็นอ้าวถ้าอายุไม่ยืนแกก็คงเสียไปแล้วล่ะป่านนี้
อ๋อแต่เขาสาบสูญไปแต่เรายังไม่รู้ว่าเสียหรือเปล่า
อืม ใช่เดี๋ยวเขา
ใจหายแวบหนึ่งสาบสูญไปนี่ต้องงมเข็มมหาสมุทร
แต่แล้วข่าวที่บอกว่าเสียชีวิตนั้นอัน
ไม่มีไม่มีค่ะไม่รู้เลยหายสาบสูญ
กะไว้กะว่า
เออแต่ว่าถ้าป่านนี้แล้ว
อ๋อแต่ถ้าเป็นบ้านเช่าสมัยก่อนก็คือตรงนี้หมดเลย
ตรงนี้มันจะเป็นบ้านเช่าฝรั่ง
ตรงนู้นเหรอ
มันเป็นหมดอ้อมแอมไปถึงโน่น08 มันเป็นบ้านเช่าใช่บ้านเช่า
นี่ก็เป็น ที่ทำการไปรษณีย์อุบลราชธานี